ครั้งนี้ SP Smart Plant ชวนมาดู โครงการพัฒนาระบบเกษตรกรอัจฉริยะ ที่วิทยาลัยชุมชนบุรีรัมย์กันค่ะ Smart Greenhouse นี้ถูกสร้างขึ้นเพื่อใช้ในการเรียนการสอนให้กับนักศึกษา หลักสูตรประกาศนียบัตรเกษตรอินทรีย์ และจัดการฝึกอบรมให้ความรู้กับคนในชุมชน รวมถึงผู้สนใจ และเพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้การพัฒนาระบบเกษตรอัจฉริยะ โรงเรือนนี้มีอะไรน่าสนใจบ้างไปดูกันเลยค่ะ โรงเรือนมีขนาด 6 x 20 เมตร ความสูง 4.5 เมตร หลังคาจั่ว 2 ชั้นที่ระบายความร้อนได้เป็นอย่างดี ภายในติดตั้งเครื่องควบคุมระบบน้ำและพัดลมแบบอัตโนมัติ หรือ SP-Box ที่ใช้งานร่วมกับระบบซอฟต์แวร์ รองรับการควบคุมผ่านเว็บแอปพลิเคชัน เซ็นเซอร์วัดอุณหภูมิและความชื้นในอากาศ ทำงานร่วมกับระบบสั่งการเปิดปิดพัดลมฟาร์ม โต๊ะปลูกผักพร้อมติดตั้งระบบน้ำมินิสปริงเกอร์ ทำงานร่วมกับเซ็นเซอร์วัดความชื้นในดิน ระบบน้ำส่วนกลางถูกติดตั้งบริเวณ double door เพื่อให้ง่ายต่อการบำรุงรักษา และยังช่วยยืดอายุการใช้งานอุปกรณ์ได้อีกด้วยค่ะ หากสนใจสามารถติดต่อสอบถามผ่านช่องทางตาม description box ได้เลยนะคะ